ครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถแท็กซี่นะครับ คันนี้ผมขับอยู่ ก็มาดูด้านในรถ ก็ มีมิเตอร์ ก็ตอนนี้ก็แวะมาเติมแก๊สนะครับ ออกมาเที่ยวแรกก็ ยังไม่ได้เลยสักกระบาท แท็กซี่ก็มีหลายรุ่นนะครับ มีทั้งสีชมพู สีฟ้า สีส้ม ไอ้คันนี้ก็สีขาวนะครับ ขาวแดง ก็อู่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ลองติดต่อดูครับ ก็เรามาดูด้านในกันครับ อ๋อ มีสีส้มด้วย อันนี้ก็ เติมแก๊สนะครับ แท็กซี่รุ่นนี้ เอ็น จี วี นี่ ทุกคันนะครับ ต้องมีนะครับ บัตรหน้ารถ อันนี้ก็มิเตอร์ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดปุ๊บ ก็จะขึ้นแล้วครับ สามสิบห้าบาท อ่า ปิดก่อนครับ อันนี้ก็ข้างในก็ ของตัวรถ จะมีวิทยุ ไว้เผื่อ แจ้งเหตุแจ้งอะไรนะครับ ก็คันนี้ก็เกียร์ออโต้ ตัวนี้ก็ Altis เดี๋ยว ผมจะพาไปดู ด้านนอกตัวรถนะครับ หน้าตาคนขับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องใส่แมสนะครับ อยู่ขับรถ ครับ ก็ เราจะพาไปดูรอบนอกตัวรถ คันนี้เป็นสีขาว ขาวแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองไปแวะเติมเข้าเติมก๊าซก่อน นี่วิธีการเติมก๊าซของรถแท็กซี่ ก็ ต้องเปิดฝาปลองหน้านะครับ อืม คันนี้ผมก็ขี่วันสุดท้ายแล้วเหมือนกันครับ ผม ออกแท็กซี่เขียวเหลืองแล้วแต่ตอนนี้รออยู่ อ่านะ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้อู่เพชรเกษมนะครับคนไหนสนใจก็ โทรตามเบอร์นี้เลยครับ เบอร์โทรข้างรถ ช่วงนี้เครื่องโควิดก็ควง หกร้อยบาทนะครับ สวยไหมครับ โอ้ย ตอนนี้ก็มาอยู่เส้นราชพฤกษ์ นี่วิธีการเติมแก๊ส อ่า รุ่นนี้ก็ใช้ เอ็น จี วี กันทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูว่าแท็กซี่กรุงเทพ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็โทรตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรมีอยู่ ตอนนี้แก๊สก็เข้าถังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัวใหม่หน่อยครับ มีระบบเปิดปิดเสียง เปิดเพลง ทีนี้ เราก็มาพูดถึงรายได้นะครับการขับแท็กซี่ก็ จะมีกันสองอย่างนะครับอย่างแรกก็มีแบบ ทั้งกะ คือสิบสองชั่วโมง หรือควงยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจจะไป ที่อู่ก็ โทรตามเบอร์เลยนะครับก็เตรียมเงินถ้าแบบกะสิบสองชั่วโมงก็ สามพัน บาทพร้อมใบขับขี่หน้าไอสาธารณะแล้วก็ใบเหลืองหน้ารถ แล้วก็มีคนค้ำหนึ่งคนถ้าเป็นควงก็ ห้าพัน บาท ใบขับขี่แล้วก็ บัตรหน้ารถ แล้วก็คนค้ำอีกหนึ่งคน คนค้ำก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้านกับ บัตรประชาชนแค่นั้นนะครับ ก็ ว่างๆก็วิ่งได้ครับ ก็ดีกว่า อยู่ว่างช่วงนี้แต่รายได้มันก็เริ่มน้อยหน่อยครับช่วงโควิดสนามบินอะไรมันก็ปิด ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองดูได้นะครับ เรามาดู รถเติมก๊าซกันก่อนดีกว่าครับ ก็ดูหรูหราอยู่นะครับรถ ข้างหน้าโฉมใหม่ เออตอนนี้ก็ปั๊มราชพฤกษ์ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท ที่ร้านข้าวแกงหม่อมถนัดแดกเพิ่งมาเปิดนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ร้านข้าวแกงแล้วก็ปั๊มปตท ก็มีแก๊ส เอ็น จี วี เติมอยู่เหมือนกันครับ ก็แท็กซี่แต่ละคันก็สวยๆกันทั้งนั้น ได้เวลาจ่ายตังค์นะครับ ว้าดู นี่นะครับเติมแก๊ส รถรอคิวกัน เดี๋ยวขอเวลาจ่ายตังค์ก่อนครับ ก็เป็นนั้นเรียบร้อยครับ เติมแก๊สเสร็จ อ้าวออกตัว หาลูกค้าฟังเพลงกันก่อนครับ
เซรามิกแอร์ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์จ่ายตามที่ขับ คุ้มครองใหญ่ จ่ายเล็ก ประหยัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน สาม บี บี Gigatainment เน็ตบ้านพร้อมสุดยอดความบันเทิงระดับโลก เริ่มต้น หกร้อยยี่สิบเก้า บาท โทร หนึ่งห้าสามศูนย์ Honda ซี อาร์ วี ใหม่ ให้สิ่งที่เห็น เผยสิ่งที่เป็น สัมผัสด้วยตัวคุณเองวันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ฟ้าบอกกับฉัน ว่าฉันมีฟ้าอีกทั้งคน ดาวยังบอกกับฉัน
นี่แท็กซี่
ว่าถ้าเหงาเมื่อไร
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
อาทิตย์ยังอยู่ตรงนั้น แผ่แสงละเหยน้ำตารวมกันเมฆขาวเก็บน้ำตาฉัน รวมตัวกันเป็น
อันนี้เขียวเหลืองส่วนบุคคล
ไม่อาจอยู่บน
เดี๋ยวได้เวลาพักเที่ยงแล้วหาอะไรกินรองท้องก่อนครับวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ฟ้า
ฟื้นอ่างกลับมา
นี่ก็เส้นราชพฤกษ์นะครับ ตอนเช้าก็ไม่เท่าไหร่รถไม่ค่อยติด ช่วงเย็นไม่ได้นะครับรถติดมากตั้งแต่หกโมง ก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่เพื่อนๆช่วยกันรับชมและกดติดตาม ก็ขอสวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆบ้างครับ แค่นี้ก่อนครับ